ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอ้โหไม่มีปืนเลย
Awesome.
เพื่อนน็อกหนึ่งนะ ลงซะด้วยสิ ทีนี้ก็ว้าวุ่น นะสิ
Watch out! Help!
ใจเย็นเพื่อน อยู่กลางเลยนะ ไม่มีอะไรกั้นด้วย น่าจะอยู่ข้างหน้านะครับ มีเสียงเปิดปิดประตูนะ เอาไฟไปก่อน เดี๋ยวถือดาบไปเลยนะ เฮ้ย หันแน่ โอ้โห โดนสวน ฟาร์มก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่มีอะไรไปสู้เขา เสียงปืนอยู่ด้านหน้านะครับ อยู่อีกฝั่งเหรอ เหมือนจะอยู่อีกฝั่งนะครับ เดี๋ยวเช็คก่อน เรียบร้อย ลาดไปหนึ่ง เหมือนจะมี ตัวลงใหม่นะครับ เห็นแวบๆเมื่อกี้
Help!
โอ้โหเกือบไม่รอด กระสุนหมดพอดีนะครับเมื่อกี้
Marked a vehicle. Help!
เข้ามาใกล้แล้วนะครับ เอ๊ะ ยังไม่น็อก เกือบไปนะครับ
Watch out! Watch out! Excellent work. Thank you. Watch out! Watch out!
ลาดหนึ่ง
Awesome.
รอยเท้าเหลือตัวหนึ่งนะ อยู่ข้างบนเหรอ น่าจะไปแล้วนะครับ เสียงเงียบไปแล้ว
Awesome.
อยู่ข้างหน้าเหมือนจะมีสองตัวเลยนะ โดดลงมาทำไม เฮ้ย
Help!
โอ้โห ไม่น่าเลย
Thank you.
เขาไม่ยอมออกมานะ
Help! Watch out! Mark the location. Help!
อ้าว ลงที่เดิมไม่ได้แล้วนะครับ
Help! I need consumables.
มีคนไหมเอ่ย น่าจะไม่มีนะ เงียบเลย
Help!
เสียงปืนอยู่ข้างหน้านะครับ โดนหัวไป2เม็ดนะเมื่อกี้ โอ้โห เจ็บ เจ็บเลยเมื่อกี้ โอ้โห ไม่โดนเลย เดี๋ยวผมจะปาระเบิดไปนะ เน็ตไปก่อน ขับรถไฟ อ้าว เรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ย 2ตัวเหรอ น่าจะ2ตัวนะครับ แบบยืนอยู่ใกล้กันอะ เหลืออยู่ตัวเดียวนะครับ รู้ว่าอยู่ไหนนะ เฮ้ย โอ้โดนหัวเลยเมื่อกี้ โดน โดน ปั๊มยาก่อนครับ เฮ้ย ไม่ทันละ เรียบร้อย